The NASDAQ is up nearly ten percent in just a few months, and uh, that's a lot. The Dow Jones Industrial Average is up two thousand two hundred points, and Bitcoin has set multiple all-time record highs because everyone knows that I'm committed to making America the crypto capital. We want to stay, we want to stay at the forefront of everything, and one of them is crypto, and uh, Miami seems to be the center of the action, come to think of it, and maybe it'll stay there. Business optimism skyrocketed forty-two points. Think of that in a single month, the most in history by far. That's the biggest increase in history by not even close.
ในโลกของการลงทุนและเศรษฐกิจโลกหนึ่งในงานที่ทุกคนจับตามองคือ FII Priority Summit งานที่รวมผู้นำธุรกิจระดับโลกมาพูดถึง อนาคตของเศรษฐกิจเทคโนโลยี และการลงทุน และหนึ่งในไฮไลท์ของงานครั้งนี้ คือการขึ้นพูดของโดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐผู้ที่มีอิทธิพลทั้งในแวดวงธุรกิจและการเมือง วันนี้ StackZ จะมาถอดรหัสสาระสำคัญจากคำพูดของทรัมป์ในงานนี้ และแน่นอน เราจะเชื่อมโยงเรื่องราวเหล่านี้เข้ากับ Bitcoin และโลกการเงินยุคใหม่ที่ทุกคนต้องรู้ FII Priority Summit ที่จัดขึ้นในไมอามีครั้งนี้ ดึงดูดผู้นำจากทั่วโลก โดยเฉพาะจากตะวันออกกลาง และสหรัฐทรัมป์ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น และเขาใช้เวทีนี้ เพื่อนำเสนอมุมมองของเขาต่ออนาคตของเศรษฐกิจสหรัฐและโลก เขาเปิดประเด็นด้วยแนวคิดที่ว่าอเมริกาจะกลับมาเป็นศูนย์กลางของการลงทุนและนวัตกรรม โดยชี้ให้เห็นว่าหลังจากการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ตลาดหุ้นพุ่งสูงขึ้น และการลงทุนเริ่มกลับเข้าสู่ประเทศ จุดยืนของทรัมป์ต่อ Bitcoin และคริปโต หนึ่งในจุดสำคัญที่ทรัมป์กล่าวถึงคือ Bitcoin และคริปโตเขาประกาศว่า ผมต้องการให้อเมริกาเป็นศูนย์กลางของคริปโต และพูดถึงราคาของ Bitcoin ที่ทำสถิติสูงสุดใหม่หลายครั้งหลังจากการเลือกตั้ง นี่ถือเป็นสัญญาณที่น่าสนใจ เพราะในอดีตทรัมป์เคยมีท่าทีไม่ค่อยเป็นมิตรกับคริปโตนัก แต่การที่เขาหันมาให้การสนับสนุนอาจบ่งบอกถึงแนวโน้มเชิงบวกของวงการคริปโตในสหรัฐ ในเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจ และผลกระทบต่อตลาดโลก ทรัมป์เน้นว่าเขามีแผนที่จะลดภาษีสำหรับธุรกิจ และเปิดโอกาสให้มีการลงทุนในสหรัฐมากขึ้น การลดภาษีธุรกิจกระตุ้นให้บริษัทใหญ่ ๆ อย่าง SoftBank Oracle และ OpenAI ลงทุนในอเมริกามากขึ้น การเปิดเสรีอุตสาหกรรมพลังงานทรัมป์กล่าวว่า เขาจะสนับสนุนการขุดเจาะน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติพร้อมกับประกาศว่า Drill Baby Drill แต่น่าสนใจว่าเขายังกล่าวถึง เอ ไอ และพลังงานไฟฟ้า โดยยอมรับว่าเพื่อให้ เอ ไอ เติบโตได้อย่างเต็มที่สหรัฐ ต้องเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าเป็นสองเท่า ซึ่งเป็นประเด็นที่อาจกระทบต่อความต้องการพลังงาน และโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ และประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ได้กล่าวถึงการใช้จ่ายงบประมาณอย่างไม่มีประสิทธิภาพในงาน FII Priority Summit หนึ่ง เราพบว่ามีการใช้จ่ายเงินกว่า สอง ล้านดอลลาร์สำหรับการผ่าตัดแปลงเพศในกัวเตมาลา เงินภาษีของพวกคุณไปไหนกันแน่ สอง รัฐบาลใช้เงิน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์เพื่อจัดแสดงเซซามีสตรีทในอิรัก ใครกันที่คิดว่าสิ่งนี้จำเป็น สาม พวกเขาใช้เงิน หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านดอลลาร์ เพื่อจ้างที่ปรึกษา ยี่สิบเก้า รายสำหรับโครงการ Diversity Equity and Inclusion หรือ ดี อี ไอ ในกระทรวงศึกษา นี่มันบ้าชัดๆ สี่ รัฐบาลสหรัฐใช้เงิน ห้าร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ให้ที่ปรึกษาด้าน อี เอส จี ในแอฟริกา พวกเขาทำอะไรกัน ห้า มีการใช้เงิน สี่สิบ ล้านดอลลาร์เพื่อศึกษาการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางสังคมในยูกันดา นี่คือสิ่งที่ภาษีของพวกคุณถูกใช้ไป หก พวกเขาทุ่มเงิน เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์เพื่อวิจัย แนวทางแก้ปัญหาทางพัฒนา โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ แต่ไม่มีใครรู้ว่าหลักฐานนั้นคืออะไร เจ็ด เงิน สิบ ล้านดอลลาร์ถูกใช้ไปกับโครงการ คลิปอวัยวะเพศชาย ทางการแพทย์ในโมซัมบิก นี่มันเรื่องจริงหรือ แปด เราพบว่ามีการใช้จ่าย ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ เพื่อเพิ่มอัตราการออกเสียงเลือกตั้งในอินเดีย ทำไมเราถึงจ่ายเงินเพื่อการเลือกตั้งของประเทศอื่น เก้า รัฐบาลใช้เงิน สิบสี่ ล้านดอลลาร์ เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีทางสังคม ในมาลี พวกคุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม สิบ เงินกว่า สี่ร้อยแปดสิบหก ล้านดอลลาร์ถูกใช้ไปกับกลุ่มพันธมิตร เพื่อความเข้มแข็งทางการเมืองและการเลือกตั้ง ซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามันทำอะไรได้จริงๆ ทรัมป์พยายามชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลใช้เงินไปกับโครงการที่ไม่มีประสิทธิภาพ และเขาต้องการปรับปรุงระบบเพื่อให้เงินของประชาชนถูกใช้ในทางที่คุ้มค่ากว่า การเมืองระหว่างประเทศ และมุมมองต่อสงคราม ทรัมป์อ้างว่าหากเขายังเป็นประธานาธิบดีสงครามยูเครน รัสเซียคงไม่เกิดขึ้น และเขากำลังเจรจาเพื่อยุติสงคราม ผ่านการเจรจากับปูตินและเซเลนสกี โดยซาอุดีอาระเบียเป็นเจ้าภาพ เขายังกล่าวถึงบทบาทของจีนอิหร่าน และตะวันออกกลาง โดยเน้นว่าการปกป้องผลประโยชน์ของสหรัฐต้องมาก่อน เชื่อมโยงกับ Bitcoin และโลกการเงินยุคใหม่ จากมุมมองของ StackZ สิ่งที่น่าสนใจคือ การที่ทรัมป์เปิดรับ Bitcoin มากขึ้นอาจหมายถึงกฎระเบียบที่เป็นมิตรมากขึ้นต่ออุตสาหกรรมคริปโตในอเมริกา นโยบายของเขาที่มุ่งส่งเสริมการลงทุนอาจดึงดูดสถาบันการเงิน และนักลงทุนรายใหญ่ ให้เข้ามาในตลาดคริปโตมากขึ้น แนวโน้มเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปอาจเป็นแรงผลักดัน ให้ Bitcoin กลายเป็น Store of Value ที่แข็งแกร่งขึ้น ทรัมป์ในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจส่งผล โดยตรงต่อตลาดการเงินและ Bitcoin ในระดับที่ทุกคนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด กดไลค์กดติดตาม StackZ แล้วพบกันในคลิปต่อไป
Stack Sats, stay humble.